ไปเลยหาแสงเทียนตัวอยู่เหนือพุ่น คนจับใจคนสีพ้อยนี่น่ะ คนสีค่อยเนี่ย นี่คนที่บ้านหมู่หนึ่ง
ครับ สรุปแล้วเห็นด้วยนะแม่เนาะเห็นด้วยกับการขุดลอกหนองให้มีคันดินรอบล้อมป่าไคร้นะครับ
รู้ต่างตั้งกันเนาะ อย่างเลาะเนาะ
ครับ โอเค ขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปสำรวจเฟิร์กปุ้นต่อ
ไปเลย
ครับ
หมูอาแสงเทียนอยู่เหนือ
มันๆนะแม่มัน
มันนานแหละ
<laughs> ยกมือน้อยเห็นด้วยครับยกมือด้วย เห็นด้วยครับยกมือน้อยแม่
นี่ถึงหันหมดอะ
โอเค
เรื่องที่ตั้งจามนี่นะ
ครับ ตอนนี้เขาได้ เสียงสนับสนุนในการทำคันดิน ล้อมรอบปลาไข่เพิ่มมาแหม2ครับตะกี้จาก4บวกแหม1เป็น5ตอนนี้เป็น2เป็น7แล้วนะครับปอเนาะ มี แม่อย่างครับ2คนนี่
แม่สุพรรณกับแม่อำพร
ครับ บ้านแม่ปื้มกับบ้านสีร้อยเฮานี่แหละครับเนาะ
อ๋อวัดสีช้อย
โอเค นี่เราปอไปไหนครับ
ไปส่งมา
ไปตรงมาหากินในหนองห้องก็
ฮะ
หากินในหนองห้องก็
หากาตะวะกันลงนี่ลูก
โอเคอยู่เลยอยู่เลย ขอความคิดเห็นหน่อยก่อนเฟส3เนี่ย เฟส3ที่เปิ้นจะขุดแหล่งน้ำตื้นให้เฮาเนี่ยก่อนขุดเนี่ย เขตห้ามลาเปิ้นอยากจะทำคันกั้นน้ำ คันกั้นน้ำไว้สำหรับอัน บ่ฮื้อน้ำฝนตกลงมาไหลลงมาหมดนะอยากจะมีคันกั้นน้ำไว้ปอเห็นด้วยก็กับการ
กั้นตรงไหนอ่ะ
ต้องรอปลาไข่อะครับเวลาฝนตกมามันจะได้กักน้ำไว้อะ
โอ้ เวลาน้ำหนักๆมามันนี่
มันมีที่ระบายอยู่ครับ
มันมีตีระบายอยู่แล้วก็จะมี
คงจะมาเนี้ยดีกว่าปล่อยมันโล่งดีกว่า
โอเคปอชื่ออย่างครับ
ปอจื่อพุทธ
ปอพุทธนะครับ ปอพุทธ บ้านเลขที่ครับ
บ้านเลขที่81
81หมู่
หมู่2แม่ใจ
2แม่ใจ ครับ โอเคครับเดี๋ยวข้อมูลในการขุดปอลองทบทวนกำได้ก็ครับ
มันต้องคิดว่า
แล้วปอหู้ข้อมูลนะครับว่าเปิ้นขุดจะได้
ฮะ
เปิ้นหู้
แต่ในหูข่าวๆมาว่าเพิ่นจะขุดจาก
ครับ
ช่วงนี้เข้าไปไหมเนาะแต่บ่ถึงปลาไข่นะ
ครับ ครับ แล้วจะได้ต่อครับผม
มันก็ดีอยู่มันน้ำได้นักมันได้น้ำนักด้วย
ครับ
เราปลาเนี่ยก็คงจะนักด้วยเนาะ
ครับแล้วก็อันเรื่องการทำคันนี่ปอหู้ข้อมูลครับว่าเปิ้นจะขุดจะได้ลักษณะแบบใดแบบใด
ปลานิ่นปลายังขึ้นไข่ ก็ที่เพิ่นฟังเพิ่นอู้มาเนาะเพิ่นจะคัดที่ไอ้เตื้อตีอย่างช่วงปลาไข่น่ะมันน้ำปลาไข่ไหลออกมาเนาะ
ครับ ครับ
แต่มันคงมีประโยชน์หรอก
ครับ
เพราะปลาเข้าไข่นี่มันถึงจะตายแน่เพราะน้าแรงมันย่ำตายถ้ามัน
ครับ
ใบจะโลนหน้ากลางภาษาหน้าฝนนะใบจะโลนหมดเลยฮะ
ครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ของปอเอง
นี่ก็โอ้พอคนเขาใหญ่นี่แหละ
อ๋อ
เขาหันแล้ว
ครับ
สมัยแต่ก่อนเนาะแถวนี้นะ
ครับ
จะหน้าแรงมาน่ะจะบ่มีน้ำเลย
ครับ
เขาไปจะเอาตรงอยู่ปุ่นเนาะเขาจะเอาล่อเอาอย่างลากไปนี่ตลอดอะผ่านหนองไปอะ
ครับ ครับ
ก็ยังมันยังเป็นอย่างเลยเข้าไข่เข้าอย่างมันยังตายเลย
ปกตินะปลาไข่บ้านเฮานี่มัน กี่แห้งกี่เดือนมันถึงจะมีน้ำเข้าไปเติมครับ
เขาก็ เอ๊ะมันก็กี่เดือนเขาบอกได้อันนี้เนาะ ช่วงแรงหนึ่งอ๋อหน้าแรงยัง
แรงหนึ่ง
แรงหนึ่งก็หลายเดือนอยู่เนาะ
ประมาณสักหมื่นสุดสักกี่เดือนครับตีปอกเคยปะมานี่
มันมาเกยนี่เนาะ มาเกยคำนวณสักเตี่ย ว่าแต่มันคงบัดตายแน่
แต่
บัดตายขนาดนี้
และยังที่ปอหันเปิ้นคุดเนี่ยถ้าเปิ้นคุดเข้าไปแหมนี่ปอคิดว่ามันจะ เต็มเข้าไปเร็วครับ ยังเก่าก็ว่ามันจะละเหมือนเหลือเก่า
ไอ้ยังน้ำก็ยัง
น้ำกว่าปอคิดว่าแหมกี่เดือนน้ำมันจะขึ้นไปท่วมปลาไข่อะครับ
โอ้ยถ้าฝนลงหนักก็ มันก็คงจะอันนี้อยู่มันก็จะขึ้นได้อยู่ ถ้าน้ำถ้าสมมติว่าฝนตกหนักเนาะ
ครับ
น้ำเต็มที่เขาขุดไม่นี่นะ
ครับ
มันก็คงจะมาแห้งละ
ครับ
จากนี้ไป
ประมาณสักกี่เดือนมันถึงจะเต็มครับไอ
โอ้มัน
หลังจากที่เขาขุดเวิ้งขึ้นไปแหมกว้างเนี่ยพอคิดว่าแหมสักกี่เดือน
แล้วแต่ นี่มันแล้วแต่ฝนกันเนาะฝนลงหนักมันก็เอามีตีบังอีแล้วก็ คงจะขึ้นคงจะไม่มีแห้งอ่ะอ๋อ
ปีนี้เพราะว่าน้ำมันจะถึงปลาไข่ก็
มันเหมือนหูฝนเนี่ยก็นี่เอาหูฝนเนาะ
ลองกะแล้วว่าพอสักปีนี้มันจะมีน้ำขึ้นไปถึงปลาไข่ก่อนนี่ เอาปอลองกึดละปีเนี้ย
ถึง
หมดฝนนี่นะ
อยู่ หมดถ้าหมดฝนนี่เอามีตีบังนี่นะ
ถ้า ครับ
ขึ้นแน่
ขึ้นถึงแน่มันก็
ขึ้นถึงแน่
คิดว่าถึงแน่
ถึงแน่
ถ้าเป็นคุดเพิ่มไปแหมนี่ก็จะได้กระตึงน้ำตึงเติมถึงแน่นอน
ถึงแน่นอน
ครับ แล้วถ้าเป็นสูบน้ำออกไปเนี่ยการเกษตรสูบขึ้นเนี่ยน้าแหมลบอ่ะ มันจะถึงก็
เอาถึงโอ้ถึงหน้าแรงแรงจะว่าแรงง่ายเนาะ
ปีนี้
ถ้าเรามีน้ำปีนี้นะน้ำผลมัน ตกหนักไอ้เนาะก็คงจะแห้งแห้งยังกูปีอะ
แล้วปีนี้แล้วมันจะแรงก็เพราะว่าปีนี้เต็มก็ผมถามก็ปีนี้เพราะว่าจะเต็มก็
มัน อันนี้ยากอะฮะโอ้ยมัน
กะยากเหมือนกันนะวะเนาะ
ก็ยากเขา
แต่บ่อยากให้มีเนาะ
แต่เขาเหมือนใครให้ฝนตกละ
โอเคก็ถือว่าเป็นหนึ่งความเห็นนะวะเนาะ
ตัวมันก็
นะ
โอเคมาเห็นตัวหนึ่งนะครับ
ตัวนี้มันตัวนี้มันตัวที่ผมฟังนะ
โอเคครับผม
พ่อน้ำสกุลมันก็
นามสกุลครับ
พุทธหรือขง
ลือของดอก
เพราะว่าเขาก็ต้องการข้อมูลทั้ง หลายๆฝ่ายนะครับเพราะว่าในการ ทำครั้งนี้นี่มันมีผลกระทบ หมดกูคนกูมูรอบๆนะครับเพราะฉะนั้นหัวหน้าก็เลยอยากจะได้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะ ชัดเจนแล้วก็ได้ ความ เรียกว่ามีความผิดพลาดน้อยที่สุดครับเพราะว่ามันมีผลกระทบ กับหลายๆฝ่ายนะครับขนาดแม่ปื้มก็ยังมานะครับเพราะฉะนั้นความเห็นของแต่ละคนก็มีความหมายทั้งนั้นครับอาจจะเห็นแตกต่างเพราะบ่เป็นอย่างครับแต่จะได้เนี่ยการขุดเขาก็จำเป็นจะต้องสรุปออกมาให้ดีที่สุดสำหรับส่วนรวมครับผม โอเคครับผมขอบคุณปอครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลเพิ่มครับ
ถ้ามันคุด ถ้ามันคุดมากับน้ำ